กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับ วันนี้เราจะมาตีผีกัน CPU เกือบสุดอะ
<coughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะ ขอบคุณล่วงหน้าครับ กี่อัน คนเดียว
มาแล้วนะครับน้อง
มากันครบไหมครับ
พี่เข้าแล้ว
ๆเข้าแล้วครับผม
ปาล์มเข้าอย่าง
น่าจะเข้าแล้วแหละ
เฮ้ย ไปดูกันดิ
เข้าแล้ว
โอเค
โอเคเหลือผี
แดงๆ4คนนี่คือเข้าแล้วใช่ไหม
จง ใช่ จงเข้ามาเจ้าผีน้อย
แค่เธอยักคิ้วต้นงิ้วก็คือถั่วงอก อย่างนั้นหรอ
เดี๋ยวมานะทุกคนแป๊บหนึ่ง ฟังเพลงไปก่อน
อืมฮึมฮึมฮึม
มาแล้ว
ช่องสมุดพี่พิงติง
มาแล้ว
ไปยังวะ
ดีที่กดแล้ว เจ้ย เชี่ยแม่งไล่ทำหักประตู ผีพายพี่ผีพาย
อ้ายไม่ได้
ไปพาไปหาพิษ บอสยืนเฉยอะ
มันไล่หด
เรียบร้อยแตก
แย่แล้ว
กระบะแบะสกาบะแบะ
ไหนอะ
อยู่บ้านตรงศาลาพี่น่าจะไปศาลาละ มันไล่หวดทุกอย่างที่มีอ่ะ
แล้วไงกู เฮ้ยมาแล้วเหรอโอ้โห
เป็นชาติแล้วพี่
ไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
ผีอยู่กับกู
พอดีติดภารกิจนิดหน่อย ขอโทษนะครับทุกคน ผมมาแล้วผมมาแล้ว
แตกอันเนี้ย
แต่ผมอยู่กับทีมนี้ไม่เป็นไรเราผมไม่ต้องเล่นก็ชนะ
ทำไมผมบั๊กเห็นตัวมันหายตัวตลอดเวลาวะ
<sighs> แล้วไงกู พี่อะไรอ่ะ
พาย
พี่ผ่านละ
ผีไม่พายเอาพาลาน่า เอ้ากำลังเอาไปตรง
ปาล์มไหวไหม อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วย ติ๊กติ๊ก โอเค
เอ้า
ไหนวะ เดินไม่ได้
ปวดไม่โดนนะเพื่อน
อุปกแตก
โอ้เพื่อนมึงวิ่งหนีกู โอ้เพื่อน ไปไหนแล้ววะ
อุ้ย <laughs>
นี่กูว่า
อ๋อกูรู้แล้วใส่หูฟังอยู่นี่เอง
ทำไมเหรอ ทำไมเหรอน้องหื
รู้ได้ไง
ปลุกตาลให้พี่หน่อย
โอ้ยทำไมสะบัดเมาส์ดียังวะ ยัดดัน ยัดดันยัดดันสะบัดเมาส์กล้าดีกันสะบัดตัวโอ้ยเจ็บ
แทนยังไม่ได้เปิด <laughs> ตายไปแล้วหนึ่ง
เล่นตรงไหนเดียวพี่
ไปแล้ว ต้องบ้านถามประตูโอเคบ้านถามประตูมีละ
เห็นยายัง
ยาผมเปิดให้แล้ว
มีสองอันเนี่ย
ผีอยู่ไหน
ยามีสองอันอะ
ไปใช้ยาก่อนไปใช้ยาก่อน
กลางมีสองอันเลย
พี่
เฮ้ย
เก็บยาหนึ่งพี่บอล ไอพี่แบงค์
ไหนฟุกอยู่
ยาผมเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
ไหนฟุกอยู่ไหนฟุกติ๊ก
มาหลัง
เอ้า
โอ้ แล้ว อ้าวทำไมไม่เก็บอ่ะ
อืมไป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  เดี๋ยวกูไปเองมึงไม่เก็บยาหรอเอ้า
กดเก็บแล้วมันมาเก็บไอ้ตรงนี้ <laughs>
เรียบร้อย
ทั้งเป็น
เข้าบ้านไปแล้ว
ทำไงดีวะเนี่ย
ทีนี้กด ก้มเก็บแล้วจริงๆ
ว้ายเชี่ย โอ้แต่มันสะบัดเมาส์ดีมากเลย
ไปเลยไปเลยขาดให้แล้ว
โอ้โห
คนที่ ทีมเป็นพยานนะครับ ก้มเก็บแล้วครับ เดินมาเก็บไอ้นี่เฉยเลยครับ
ยานี่ไม่ใช้พี่เอาแล้วนะ
เฮ้ยเจ็ดเข้มึงรู้ได้อ้าวแม่งบล็อกวันนี้บล็อกทางผม
มีแท่นตรงไหนอีกอะ โอเคเจอละ
ปิดประตูอัดแม่งเลยกันไปละ
ไหวไหม3 คนเล่นดีๆ
ไหวหรือเปล่าพี่
วันนี้พามา2 คน
ไอ้บอสไอ้นั่นยังอยู่ป่าวะ
โอ้โห
อะไร
เต็ม
power supply ที่ให้ไปอ่ะ
หน้ากูเลย
อ่ะ
power supply ที่ให้ไปยังอยู่
อ่ะอย่าแกล้งสิผา
ไม่ใช่ไหม
ไม่ได้ใช้
ส่งกลับมาดิกูว่ากูต้องทำคอมอีกเครื่อง
ไอ้เหี้ย
ได้
วะ
พุทธยมพาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายปิยะ
ได้ ส่งที่อยู่ไว้อะ
ขังทรปตังทิสวาสพยกาปลายันติสกสะวชราวุธังเวสวรรณสักทาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยมนัสสนายานาวุธัง
เอาอะไรอีกไหมเมนบอร์ดเอาไหมมีเมนบอร์ดอยู่อันหนึ่งไม่ได้ใช้
เป็นบอร์ดมีแรมมีซี
เมทิสวาสพยกาปลายันตินโมพุทธยมพาธนา
ขาด power
กูม
ปกาสจะส
supply
ี
เพตวาปิศาจยวะอารวะกา
กับ
อ๋อขาดอย่างเดียวใช่ไหม
ทายปิยะ ทรปตังทิสวาสพยกาปลายันติสกสะวชราวุธังเว
HD
เอ้ยพี่มันไล่ผมอ่ะผมตายแล้วอ่ะเฟิร์กแตก
สวรรณสักทาวุธัง เฮ้ยพุทธยมพาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสพยคา
ฮาร์ดดิสก์กูมีอีกลูกหนึ่งมั้ง ไปส่งไปให้ถ้าหาเจอนะ
แต่ power supply ต้อง
ปลายันติสกสะวชราวุธังเวสวรรณสักคตาวุธัง
เออเพราะว่าสภามีอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่นี่
อารวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมทิสวาสพยคาปลายันตินโมพุทธยมพาธนา
ผมสวดอยู่ทุกคน
ข้าง
โอ้โห
ปกาสจะสเพตวาปิ
ล่างอ่ะ ไม่เผื่อ
ต้องชุบก่อนวะ
ข้างล่างอ่ะเผื่อไหม นาเล็ก ข้างล่างอ่ะเผื่อไหม อืม
ตายตรงไหนอะ
ข้างล่างพี่
โอเคพี่เห็นแล้ว
กวนตีนมาก
นี่ไงล่ะ มา มันไล่ตามไอ้นี่เว้ย
สงสัยไม่ได้สวดว่ะบอส
โอ้โหสะบัดเมาส์เก่งมากอะคนเนี้ย
โอ้โหขาด
มียาว่ะเอายาป่ะฟุก
ใช้อยู่พี่
นี่นี่นี่ตรงตุ่มตรงตุ่มเดี๋ยวพี่จุกเอง
คนนี้เล่นเก่งคนนี้เล่นเก่ง
สะบัดเมาส์เก่งด้วย
อ้าวเก็บไปติด
ใช่สะบัดเมาส์เก่งมาก
จากอยู่ข้างหน้าหันไปหลังอย่างไวเลย <laughs>
ใช่พี่วนรอบตัวหันมาปาข้างหลัง
โอ้ย แม่งรู้รอบตัวไอสัตว์ไอแสนรู้ไอ้เหี้ยนี่
ไหนยาอยู่ไหนพี่
แสนรู้จังวะแสนรู้จังวะ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะผมแอบนะนี่ขนาดผมแอบนะ
เล่นได้ไหมฟุกเล่นให้ได้นะฟุก
พี่บอสไอพี่แบงค์ไอพี่ปาล์มดูผมดิถ้าผมแอบแบบนี้มันเห็นนะ
เห็นแตะนม
ไม่ใช่
ไอ้นี่หรือว่ามีกลิ่นเลือดเปล่า
ผมไม่ได้ชนเลย
ไม่มีพี่มันตีผมรอบนึงแล้วมันจะไม่ได้กลิ่นเลยพี่ เนี่ยผมแอบอยู่ตรงนี้มันยังเห็นอ่ะ
เฮ้ย มึงสะบัดเมาส์แบบว่า เกิน
ปัดเมาส์ล็อกเป้าเปล่า
ไม่รู้ว่ะรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ อาจจะเก่งอาจจะเก่ง
อาจจะเก่งไงพี่เก่งไงเก่งการโปรแกรมเหรอเก่ง
ตามมาแล้ว
เก่งโปรแกรมเก่งโปรแกรม
โปรแกรมป่ะ
<laughs>
เก่งโปรแกรมเปล่า
ตามพี่แบงค์มาแล้วอุ้ยอ๋อ
เอ๊ะจักกู จักกู กู วู้ฮู้
พี่แบงค์อยู่ แบงค์ย่อใส่มันแล้ว พี่ถือประคำด้วย
โอ้ยโอ้โหยอแตกเลยกู
<laughs> ครับ ครับจังหวะนี้ตันติแล้วเรียบร้อยแตกครับจังหวะ ครับตัดสินใจอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ย
ตายเลยคาตุ้ม
ลงไม่ทัน <laughs> คอหักไปเลย
เฮ้ย
ยืนบนถังวะ
เย็ดแม่ เฮ้ยทำไมใช้โล่บ่อยจัง
ฟุกลากไปทีพี่ชุบ
โอ้ย
เฮ้ยแต่ว่าพูดถึงเขาแม่นอยู่นะ เขารู้หลักว่าต้องใช้ skill ต้องใช้อะไรยังไง
ใช่ พี่ชุบแล้วฟุก